นี่ว่าจะกำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดังบ้งลังเสียงกุญแจดัง
ก็สวัสดีผู้ชมทางช่องโปงลางครับผม ไม่ใช่นะครับผม ช่อง Kpump Channel นะครับผมกับใบงานที่หกนะครับผม อ่านคิดเขียนอักษรนำนะครับผมอักษรนำก็จะมีอักษรนำนะครับผม โอเคนะครับผม เข้าใจตรงกันครับผม <laughs> โดยการเรียนรู้ที่สามภาษาพัฒนาชีวิต รากฐานของตึกอิฐรากฐานของชีวิตคือการศึกษานะครับผม แผนการเรียนรู้ที่หกนะครับผมการอ่านคำที่มีอักษรนำนะครับผม รายวิชาภาษาไทยพื้นฐานนะครับป หกเหมือนเดิมนะครับผม คุณขอมาเราจัดให้ครับช่วงนี้ ก็ไม่ยากครับผม คำชี้แจงเขาให้เขียนคำใหม่ จากคำอ่านที่คำนวณให้ ก็ให้เขียนคำอ่านนั่นแหละครับผม ใช่ไหมครับ เออให้เขียนคำอ่าน เป็นเขียนคำใหม่นะครับเขียนคำให้มันถูกต้องนะครับ คำแรกครับผมสนิทครับผม นี่ครับผม สนิทครับผม นะ คำที่สองขยันเราเห็นเป็นประจำอยู่แล้วครับผม สามจมูกก็จมูกครับผม ขนมก็ขนมครับผมอันนี้เป็นคำพื้นฐานเลย ขนุนก็ขนุนครับผม ขนาดก็ขนาดครับผม สนองก็สนองครับผม อืม ขมิ้นก็ขมิ้นครับผม อืมสมัยก็สมัยครับผม ฉลาดครับผม ตลอดครับผม สมุนครับผม ฉลองครับผม ฉลองหรือยังครับผมถูกไหม <laughs> เสมอครับผม พงศิษฐ์คัมภีร์ครับผม ไม่เอามาเลยตี โอเคครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมตัวแรกเรามาดูตอนที่สองครับผม เลือกคำอักษรนำจากตอนที่หนึ่งอย่างน้อยห้าคำมาเขียนเป็นเรื่องสั้นห้าบรรทัดโอ้เรื่องอย่างน้อบัดนี้เนาะ อืม เรื่องสั้น มันต้องมีชื่อเรื่องนะครับ เรื่อง ฉัน ใน วัยเด็ก นี่ อันดับแรกเลยครับผม ผมชื่อ ผมชื่อ สนอง นี่ ยากอะไรครับผม สมัยก่อน ผม มีเพื่อน ชื่ออะไร สนองแล้วก็ สมัย เอาเป็นมีเพื่อน นี่ ผมชื่อสนอง สมัยก่อน ผมมีเพื่อนสนิท นี่ ชื่อ เสมอ นี่ เสมอ เป็น คนฉลาด นี่ ทุกวัน เสมอ และผม จะไปตลาด นี่ ไปตลาด ช่วย ช่วยขาย ขมิ้น <laughs> ขายขมิ้น ช่วยขายขมิ้น ช่วยแม่ เออ อืม แม่ ก็จะให้เงิน ผม กับเสมอ อืม ผมชื่อสนองสมัยก่อนผมมีเพื่อนชื่อสนิท มีเพื่อนสนิทชื่อเสมอ เสมอเป็นคนฉลาดทุกวันเสมอและผมจะไปตลาด ช่วยขายขมิ้น ช่วยแม่ แม่ก็จะให้เงินผมและเสมอ งงไหมครับผม เสมอ ให้เงินผมและเสมอ เรา พวกเรา ก็จะนำไปซื้อขนมกินที่โรงเรียน <coughs> มันเหลือกี่คำ วันหนึ่ง ผมและเสมอ เห็นขนุนของ เห็นขนมของสมุน <laughs> สมุน สมุนนี้คือเพื่อนอีกคนหนึ่งที่อยู่ห้องเดียวกันเอาเดียวกัน พวกเรา พวกเรานะครับผมพอดีอ่านแล้วมันไม่มีเสียงนะครับ ตอนหลังๆไม่รู้มันเป็นอะไร พวกเราสามคนจึงเก็บขนุนครับผม ไปทำขนม <laughs> ไม่รู้ว่าครับเป็นขนมอะไรนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นขนมอะไรครับ ไปทำขนมนั่นแหละครับผม ขนมที่ทำจากขนุน กินกัน กินหอมมากจนเตะจมูก จมูกก็เป็น ครับผม เป็นคำอ่านที่มีคำนำนะครับผม จมูก หอมอ อูกอหมูก ประมาณนี้นะครับผม ขนาดก็ใช่นะครับผม ขนาดก็เหมือนกัน ขนาดข้างบ้านนะครับผม ยัง ได้กลิ่น หอม พวกเรา เลย ชวน เพื่อนเพื่อนนะครับผม มาฉลอง มากินฉลอง จักฉลองยัง <laughs> ก็แต่งไปเองนะครับ ฉลองวันเกิดอะไรก็ว่า ที่บ้าน อืม ที่บ้านสนอง อย่างสนุกสนาน ก็ได้ครับผม อย่าง มีความ สนุกสนานก็ได้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับผม ผมอัดใหม่ไม่มีเสียงฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจผมนะครับ สวัสดีครับผม